I am survival. I am survival. In game last day on earth, my name all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม คลิปที่แล้วเราค้างไอ้เราค้างไว้ <laughs> เราค้างไว้ที่เราจะไปตามล่ากวางกันใช่ไหม อ่า กวางเขาสวยนะครับ ก็เดี๋ยวไปที่ราบลมกันโชกกันนะ เพราะว่ากวางตัวนั้นอยู่ที่นั่นนะครับ เป็นแมปพิเศษที่มีเฉพาะอีเวนต์นี้เท่านั้นด้วย หลายคนบอกพี่ผมเล่นจบไปแล้ว <laughs> ผมไปเล่นสัตว์ตัวอื่นแล้วใจเย็นๆเด้อ เออ ก็ไม่คิดเหมือนกันว่า นี่ตรงนี้นะครับ ที่ราบลมกันโชคนะฮะ ก็ไม่คิดว่ามันจะสั้นขนาดนี้ไงคลิป ไม่งั้นก็ต่อจากคลิปที่แล้วไปเลย <laughs> อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ มา มาเก็บเขาควาง เขาวิเศษ เอ่อ เขาพิเศษกันดีกว่า มา ตรวจสอบร่องรอยครับ นี่ อันนี้เป็นฝีมือกวางเหรอ อ่า ตามเนื้อเรื่องนะครับ นักจู่โจมนะครับ โดนขวิดไปเรียบร้อยแล้ว แต่เป็นฝีมือกวางหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ อ่า ยังเหลือร่องรอยอีกหนึ่งจุดครับ ก็เล่นง่ายๆนะ ไปตามลูกศรเลย แล้วก็มีหลายคนบอกว่าทำไมหนูไปจัดการกวางหรือหมาป่าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตัวที่เกี่ยวกับกิจกรรมอีเวนต์ล่าล่าสัตว์นะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะว่ามันใช้ได้แค่เฉพาะอาวุธที่คราฟจาก อ่าพื้นที่ล่าเท่านั้นนะ ถ้าใช้อาวุธอื่นที่ไม่มีสัญลักษณ์การล่าไม่ drop เด้อ มันไม่ drop ของที่เป็นชิ้นส่วนวิจัยนะ <laughs> เออ แล้วก็ห้ามใช้หมานะครับ กิจกรรมนี้หมางับทีเดียวก็คือชิ้นส่วนหายไปเลยครับ ดังนั้นเนี่ย ใครที่แบบ craft อาวุธไว้แล้วเหมือนผม เมื่ออีเวนท์ที่ผ่านมาก็จะมีเขาเรียกว่ามีสิทธิพิเศษ มีอาวุธใช้ในกิจกรรมนี้มากกว่าคนอื่นเขาหน่อยนะ นี่มาแล้วกวางครับ กวางดำ กวางชั้นสูงอ่ะเขาเรียกกวางชั้นสูงนะ เฮ้ย มีคนล่อเห็นไหม โถบอกให้ลอบโจมตีไง อ่า เอ้าเขาเห็นเราอ่ะ หนี หนีทำไมล่ะสู้สิเว้ย เดี๋ยวถอยนะ ถอยก่อนนะ ถอยก่อน เจอเลื่อยไปหน่อย โอ้โห เลื่อยฟันไม่ขาดด้วยว่ะ ร่างทำจากอะไรเนี่ย เหนียวจังเลย พันเถื่อนนะครับ สองตัว เพราะว่ากิจกรรมนี้ก็คือแบบชิ้นส่วนมันมีค่ามากไง เออ ต่อไปเราตามล่ากวางชั้นสูงครับ จริงๆเราไม่ควรไปฆ่ามันเนาะ เก็บไว้เลี้ยงที่บ้านก็ได้นะ จริงๆควรจะแบบสร้างกรงพิเศษมาให้เราสามารถเอากวางไปเลี้ยงที่บ้านได้แบบเนี้ย น่าจะดีนะครับ รางอาหารก็ เออ ตอนนี้รางอาหารเข้าออกไปแล้วเนอะ เมื่อก่อนถ้าใครแบบยังไม่เคยเล่นนะ เมื่อก่อนมันจะมีรางรางอาหารม้าแล้วก็อานม้าให้ด้วยนะ ให้เราคราฟนะ แต่ไม่มีไม่มีม้าให้เราเล่นสุดท้ายเขาออกไปแล้วนะครับ โอ้โห กวาง เห็นไหมกวางก็ยังหนังถึกนะ ตามต่อไปครับ ไล่ล่ากวางชั้นสูงกันต่อไป ไล่ต่อไปครับ ถึงแม้ว่าเราจะหลง แต่มันก็จะมีลูกศรให้เราตามอยู่ดีนะ คลิปที่แล้วมีน้องถามว่าผมใช้ไมค์ใช่ไหมใช่ครับ ใช้ไมค์โกเช็คนะ ตัวเดียวจบจริงๆทุกคนไม่ต้องแบบตัดเสียงรบกวนด้วยครับ ทำคลิปง่ายขึ้นเยอะเลย แต่ราคาก็ค่อนข้างแรงอะแต่ผมได้แบบโปรไงโปรลดมาเยอะอะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ ก็เลยเออ เอาเลยแล้วกัน ตอนแรกคิดว่าจะได้ใช้ไหมนะ ตอนนั้นป่วยหนักพอดีครับ ตอนนี้ก็ป่วยอยู่นะ <laughs> ปาเร็วลุยไปที่พื้นที่ล่าสัตว์ครับ ทำกิจกรรมเกี่ยวกับกวางเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเนื้อหาเกี่ยวกับกวางนะ แต่ยังมีอีกเท่าไหร่อีกหกเจ็ดอันน่ะหกอันป่ะ มีสุนัข จิ้งจอกใช่ไหมครับ มีจระเข้ มีหมี มีหมูป่า เออ ซึ่งครั้งที่แล้วผมเล่นถึงหมูป่าครับ หมีไม่ได้ไปเล่นเพราะว่าตอนนั้นยัง ไอ้ตรงเกาะเกาะแห่งความตายผมยังไม่ได้ไปไง ยังไม่เคยไป เรียบร้อยครับ ล่ากวางชั้นสูงเสร็จได้เขี้ยวด้วยนะ ส่วนของใครจะแลกอะไรก็ลองดูที่รางวัลนะครับ แล้วลองคิดดูว่าคุ้มไม่คุ้มสำหรับผม ถ้าเป็นรางวัลที่ผมอยากได้ ผมจะคิดว่ามันคุ้ม แต่ถ้าสมมติมีรางวัลที่ผมไม่อยากได้ ผมก็จะรู้สึกว่ามันไม่คุ้ม อันนี้ก็แล้วแต่คนเลย โอเค คลิปนี้ก็สั้นนิดนึงครับ เดี๋ยวผมจะได้ไปเล่นล่าสุนัขจิ้งจอกต่อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับ มาสั้นๆแต่กระชับนะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย
Yeah, take a breath, dive deep into the blue. A universe unseen, waiting just for you. Corals blooming bright, a kaleidoscope of life. Fish swimming free, no fear, no strife. From the smallest plankton to the giants of the deep, every creature plays a part, secrets they all keep.